มาพี่น้องสบายดีกล้องมาบ๊ายบายสบายดีเด้อมื้อนี้เจพรมาจัดตำหุ่งให้กินอีกเด้อทุกคน
ตรง
มากินตำหุ่งตอนเที่ยงเด้อพี่น้อง
ผม
ป้า
เขาบอกมันขายคือปะ
ไข่กับปลาบูนี่
เออเขาเอิ้นปลาโบว่าเลยค่ะ
เออ
คือกันกับปลาคอเนาะปลาโบ
อืม
ปลาบูคือกับปลาคอ ใดแม่ไปเข้าจัดไปยามนะ ฝีมือแม่ไปเข้าจัดไปเลย
อ่า
มื้อนี้มีแสงแดดเด้อทุกคนบ้านแม่ป้า
แดดแล้วบรรยากาศก็คักและไปสิได้กับบัดนี้
สาธุให้แดดแน่
แดดละ
สิได้เกี่ยวข้าวแล้วบัดนี้
เขาไปงานวันเกิดเขาได้ไปแรงกว่าเราคนเป็นไข่เขาเลยบ่ไป
เขา
เฮ็ดแต่สองคนนี้ทุกคน แต่พอจะบอกแม่
ผู้หนึ่งโย่แล้วเนาะผู้หนึ่งก็เกี่ยวแล้ว
ให้ผัวก็เป็นผู้ยู่ให้ผัวผู้พยานผีกับเมียก็
อ่า ขี่กระช้ำแล้ว
พี่กระซ้ำเกี่ยว
บริยามทักพวก
เอาเราบริยานผี เห็นปี
ต้นปิงมา
เอาปีงให้กินเลือดเพิ่น
ว้าด้วย
ค่อยก็บ่ได้ว่าข่อยอีเลออีล้ำและเห็นแล้วก็ย่าน
มันคืบเห็นมันคืบอยู่น้องก็ยังเลอะกากากแหละ
จนหัวอีพออยู่แล้ว ให้คอยอีจนคอยจนหัวอีพออยู่แล้ว
อืม
ได้ว่าบ่ได้กินหยังขอหา คืออยู่
หลานเจ้าอยากนอนแล้วลุงเอ้ยไปข้าวค่ะมันเฮ็ดแต่ก็บ่อยู่มันอยากหลับนอนนะโยนอนมึงดู
ตายามนอนแล้วมันงอน
ยังงอแงเลย
มะกะทินเบิดมะกะทินเบิด
เบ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 
เอามะกะทินมาให้หน่อยมากหนึง มะกะทินเบิดนะพันห้านายมันเบิด
จักว่าข่อยเอาถือ
เอา
กระปุกปลาแดกใหม่บ่จัก
เอาลุงแกะ
ไม่ก็ไปได้ชื่อแล้วมาเรื่องเห็นเอง
ปลาแดกซื้อ
เอาให้ดู
เอาลง สูงเลย
ซีมมึงดูค่ะ
ก็มีเอามาขามนี่เนาะค่ะ
ตอกก็ต้องเลยตอกเดี๋ยวพี่น้องผัวก็บ่ได้เคยตอกให้จักเธอ
นัวบ่
บ่ได้มัดคันบ่จักก็ได้
พอแล้วเกลือเป็นนัวอีหยังกะ
ใส่กะปิหน่อยนึง ชี้นัวนัวหน่อยนึงนัวนัวเค็มเค็ม
มันสิไปเค็ม
บ่เค็มบ่
มันสิเป็นนัวเจ้าเค็มได้ใส่กะปินอกจากใส่เป็นนัว
ได้ละ
น้ำ
บอกโลดเพราะว่า
บ่ได้ใส่ขี้เอาเข้าตู้
อย่ามันเน่า อย่ามันเน่ามันจะเข้า
มันเป็นงาน
ว้าตัวเป็นตะแสบเลยเนาะพี่น้อง
จังว่าบ่
โอ้
แม่ใบข้าวต่ำ
ระดับแม่ไปข้าวต่ำแซ่บ
สีมือล้วน
ตำ
ปลาแดกกับบริสื่อห่านอัน
เบิ่งก็เปิดแสง
ผู้นี่หน่อยเจ้าเอิญว่าเอื้อยเอื้อยในเฮ้ยไปชื่อห่านนั่นนะมันละคือผีดิ
เปิดแสงก่อน
ชื่อห่านอีนายนี่พี่
โย เพิ่นชื่อเองก็บ่จักนำเพิ่นแล้ว แนวใดแซ่บก็หาซื้อเอาแล้วเนาะ
ไปมือใหม่ยังจะชื่อกูพุกมา ชื่อห่านผู้นี่หน่อย
อันนี้เราประแดกบ่ผ่านบ่
บ่ผ่านแปลกบ่แฉบ
เออ
เลยคนพระบ่ผ่านคนผ่านเอาแล้วพอ
เฮา เจอแม่ไปข้าวตำ ปลาจักโตพี่น้อง
มาพี่น้อง มาเบิ่งสะพอนกับปาก
จักไว้
ไปตำหมักฮ
จักไว้หลายๆเด้อป่าเฮ็ดชิ้นแหง
ุงมานี่
มีอยู่มาเอาโลดในป้าตักป้านี่ผัวบ่ตอกให้ก็เลยมาตอกเองพี่น้องเอ้ยมีผัวก็
แมนบ้า
เฮ็ดหยังให้ก็บ่ได้
แมนบ้า
แม้แต่ตอกก็ต้องตอกเอง
ตอกเองบ้า
เฮ้ย ว่าวัดอัน ว่าวัดคนมันคอยว่าหั่นเด้
ว่า
ไปหากินมาให้ไปหากินมาให้พอจะได้พอจะอยู่เทิงก็หาไม่เมื่อยได้บ่แล้ว
ใด ใช่ที่บ่อยู่
ลูกชายเลยเราอ่างจะว่าคนอยู่ในเตียงมักหลายๆหนึ่งแม่บอกลูกชาย
บ่ เออ นั่นเนาะ
ไปหากินมาให้พอจะได้
เออ
อยู่เทิงคอยแต่ละเทืองมันเมื่อยได้มันอยู่เทิง
เออว่าแล้วก็บ่ได้ยิ้มมาแย้มบ่
มันก็คือ ยิ้มชิแง้มบ่ อยู่เทิงคอยก็เมื่อยมันเมื่อยได้มันบอกคอยอยู่ห่ะ
ดีเลยเขาอยู่เทิง เฮาพาเฮาอยู่เทิงผัวได้จ้ะเฮาก็เมื่อยแหละผัวเขาอยู่ลุ่ม
มันว่า มันเล่าว่าที่ไหน บอกให้ลูกชายไปหากิน
ช่างว่าวเนาะคนเฮากันเนาะเฮ้ย
บอกให้ลูกชายไปหากิน
เออ
ลูกชายให้จนมันไม่พื้นว่าว
แล้วก็กล้าเว้าเซยเนาะแบบนั้นเนาะ
รักอายละ รักอายละลูกชายค่ะ
เฮาบ่เคยได้เว้าดอกแบบนั้นเสือ
จะใช้จานไงเนาะ
จะไปได้อยู่ในกระทุง
เอาอีกแบบ
คันว่าเรื่องต่ำเนี่ยจัดให้เจพรเด้อทุกคนอีนานี่เรามักต่ำ
ตัวนี้ได้บ่ตำใช่บ่ บ่ได้ตำหอยแซ่บนำบ่
สะพรเด้อีนายนี่มักจุมักต่ำอยู่แล้ว
หอย ปลาสีสันงามพี่น้อง
จะกินบ่ลุง
งามเลย
เตะดังสวดๆอยู่เนาะ
เตดัง ถือ
แต่ได้อีลุงบ่
เตบ่ดังเบิดซุคนเนี่ยนะ
ป้าบ่ฮู้
เรา
กินให้มันเช้าอาย
ไปกลางเว้น
ทุกวันก็เปิดจ้ะ
เปิด
กินให้มันเช้าอายเบิด
บ่ายโมง แล้วก็เปิดแหละเราไปเปิดคือโซดาเลย
อืม
เราอยากไปห้องกับไปกลางเว้นเอา ไปกินน้ำไปกินต้มยำกุ้ง ขี่รถถีบเอาไปเลย
เฮ็ดอ่าดู อ่า เขิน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  เฮ็ดได้อ่านะเฮ็ดดู
กินได้ข้าวยกเอาเลย ขนาดไม่ได้ยังไง
เอาบอกกับปูนานี่
เอาเขาล่างดิน
เอามาจับแกงนุ่มมามือหูจับน้ำมือหู
เบาแล้ว
ให้มา
ผู้บ่าวเอิญไผ่ใบข้าวไปไหมลูก ผู้บ่าวเอิญใบข้าว
เบา เป๊กๆแล้ว
เคยอยู่บ้านนาผู้บ่าวเอิญหามาเกี่ยวข้าวซอยในเด้อผู้บ่าวว่าสิแล้วเนาะข้าวเฮากันเนาะ เอิญผู้บ่าวมาเกี่ยวข้าวซอยแล้วเนาะข้าวอ่ะพอ
หานอยู่บ่กินกับปูดิ
บ่สิเป็นหยังเขาก็ยังกินกันหลายคนอยู่เด้ ว่าอะไรลุงเราบ่มักกินดิบ
แล้วยันแม่พญา
มันสิมีอีกจ้า ได้ตอกหนึ่งแล้วพี่น้องแม่ป้ากระจักตอกไปก็ได้ตอกหนึ่งบอก ได้ก็เอาไปมัดแม่ไปเข้าได้ก็ อาอีได้ก็เอาเด้อน่ะพี่นางจักฮะ เอามือมัดทันมัดนี่ เขียดมันมีมัด
ก็เดี๋ยวจะจักบัตรเข้าใช่หรอก
บ่
มันไม่เป็น
โอ้ยค่อยเอาเพิงมัดได้ เกี่ยวกับค่อยก็เอามัดเพิงมัดมันเองเอาเข้ามัดเข้าเลยได้
อืม
แม่ป้าเฮ็ดบ่ได้ยาก
เกี่ยวประดับมันประดับเลย
โอ้ย
อืม
เอาตอกที่เรานะ
บ้านเขาขาย
เอาตอกมัด
ต่อพัน อัน
เมื่อเช้ายังบ่ได้ถามจะเขาขาย
1,000 ต่อ 50,000
บอก
หมัดฮะ
เขาตากให้แห้ง
มันได้เอาบ่ลุง
เนี่ย
1,000 50,000ตอก
เอา
เอาว่ะลุงว่ะ แล้วจะไปให้ไปเบิ่งเนาะอาเนาะ
อยู่ใช้
เอา 2,000
มือแล้วจะไปเบิ่ง
อยู่ใช้
ฉันเอานี่เฮือนไก่กันกับเฮือนคอยในเฮือนติดกัน
เออเอา2,000ลดก่อน
แล้วให้เขาต่อให้เขาถามกูอยู่ว่า จะสั่งเด้อว่าอย่างไรล่ะ
จะสั่งเด้อลุงเจ้าเอา 2,000
เพราะว่าเขามาเอาหมดเลยตากแห้ง
หน้าฮะมันบ่ยังไม่เตาะแล้ว
เอา2,000ค่อยแสนหนึ่ง
สั่งให้เด้ออาเด้อเขาเจ้าได้เมื่อบ้าน
กันว่า1,000ต่อ50
1,000ต่อ50ต่อ50,000
1,000ต่อ50,000พอเอาอยู่
โลโลโล
อันบ้านลุงหมากเขาขายทะเลกรอบปีกายนี่ค่ะ
มื้อนี้ใบข้าวคนสวยๆ
โอ้เขาขาย150,000พุ่น
ใบข้าวคนสวยๆงามๆอีป้ามาจักโตะเลยเด้อหัวกุดๆยังๆร้านไผเนาะเนาะ
50,000 เขาสั่งเขาอยู่ให้สั่ง เขาบอกว่ามีไผอยากได้กะมาสั่งเด้อ
ช่างรถจะเมื่อไรช่างรถเอาค่อยๆแน่
เออ
เพราะว่าปีนี้มันบ่ไหม้เฮามันบ่หลายปีนี้ไหม้ ต่อมันบ่หลาย แต่ตัดช้าให้บ่ทันเขาเลย
2,000 3,000ก็บ่ได้
เบิ่งลูกข้าวเสืออีป้านี่หมุนมาเลย
2,000 3,000กับปันไดใช่เลยนะ
บักพากับบักเอ็มเฮ็ดเมื่อวาน เมื่อวานนี่ก็เสียเงินอีแหละ
พอแล้วพันแกะลายโตเลยป่ะ
เมื่อวานนี่ก็บ่ว่าไอ้ซื้ออันซากรถนะจะเบิ่งซื้ออีกแหละอันซากรถนะซื้อค่ะ
อันเท่าไหร่
ถามอีลุง
ซื้ออีกเลยเด้แขนชาว
และเห็ดไว้คือสื่อเลย
โย่เขาชากแล้วมันเต็มแล้วมันแตกปอกจะเขาไปเห็นอะไร
บ่
คอยย่านเต็มละบ่ถอด
เต็มแล้วมันเขาก็ทอด
บ่หนึ่งมากกะย่านวัดที่ ลุงบ่แม่นดอกเต็มบ่ถอด หนึ่งมากกะสากแล้วมันบ่เข้ารถมันเข้าแต่อันสากแบตบัดนี้
อืม อืม
ว่าชาติแรกของข่อยแต่ก่อนนะคะ
แตกปอก
แล้วมันก็แตกปอกมันก็ตายมันเต็มอยู่อันสากแบต
จะอยู่ห่านได้วายฮะ คือห่านใช่
อีถามซื้อห้านได้ลุง
คือห้านหนึ่งมาเด้ห้าน หนึ่ง ดิบเด้โต ของแซ่บ
บัดเพิ่นนั่นน่ะ
กินตำหุ่ง
ยัง
ที่รอเด้
กินดิบก็ได้แล้วก็ใส่ขี้ได้
อืม
กินจับจับตามมาหุงก็ความมันแสบ
อืม เออ
อย่าหรอ
เอาเวลาแล้วจังสิมาป่าแวะป่า ลูกเห็นผ้าน้อยป้าเนี่ยบ่ป้า
อืม
จักตกอยู่มื้อเช้านี่ ก็ไปลงเน็บเมนใส่เนาะ
ครับ
เห็นได้ล่ะ
พวกเราซ้อนกับผู้น้อยจ้ะ
เห็นบ่
มันบ่มีไปอีเอ้ยมันมีแต่ลงหูเก่า
เห็นแต่บอลเขาโคตร
คุยชัยเราได้อีก เฉพาะตำผัด เฉพาะมาบุกิน
ตามให้เจ้ากิน
เบิ้งจ้ะ ชดเชยกระบี่
มาหอดรับสามแควกระลนไปหมดล่ะมาหอดรักสีลังหาในคิมี่แควยำอยู่ปะ หอย
เจ้ายังจำนะเจ้าเห็นทีไร เนี่ยมันยิงนั่นนะวดคูเล็มแหละ
อืม
แค่ล่นบ่
คือกัน เรือมันก็คือกัน
ใช่แน่หายใจยังทำนะ
อีไรเจ้าเห็นมันยิ้มบ่มันจะมาหาหัดยิ้ม มดแหละอยู่ในกกกะแควกกก็มด
ยิ้มแล้วหอนยำยิ้มหัวเต็มที่แล้วแล้วหอยบอยหาไว้
อยู่ในปากก็มด มันเจนบ่อยากหาหัดยิ้มมันว่าเขายังสิไปใส่ใหม่อยู่มันว่า
เที่ยวพี่ฮะบ่หานหิน
มดอะไรได้มันว่าร้อนมดอะไร
แม่นล่ะ ผู้ล่นก็ล่นอันนี้รอแล้ว
จอยไปกันเลยวะมือหักเก่งวะ
ไปละบ่
งานก็ได้รถกูเห็น
ถ้าลุงจ่อยหันว่าวและอีละยางหันนี่ก็เมื่อแล้วให้มันอยู่ให้มันบ่อยากเมื่อมันก็ให้มันอยู่น้ำพอมัน นอนอยู่น้ำพอมันหั่นนะ
อืม
อยู่เฮือนนอน
แยกกันอยู่บ่บัดนี้ แต่พรก็อยู่หลังนั้น
มันมีไผอยู่ในเฮือนหลังน่ะ
พรก็อยู่หลังนี้
นี่ให้รู้เนาะเห็นตัวเอง
เจ้าเคยอยู่เขาก็บ่กล้าอยู่แล้วบ่ได้อนุญาตจากที่
อืม
เฮือนหลังนั่นยุ่งหลายมันไก่ป่าเขา
นะ จำน้ำมันได้อีกไอ้บัน
ตักให้มันหมดในตอนมาหาเสียดายเลย
มันมักสดอ่ะ
บ่ไร เพิ่นล่ะ
สีสันมันงามงาม
อืม
ดูสิ สีสันสวยงามมาก
โทษใช่โทษใช่รถอี
ทั้งหอยเลยทั้งอีหยังมั่วใส่กันเลยได้เอาละเห็ดมันก็เป็น
อืม
เออ
อย่างใส่กันเลย ที่โลมันก็ยืดยาดซื้อกันเลยได้นี่
เอา มาบอกคอยพุ่นได้เฮ้ยอยู่ตู่พุ่นได้วะ
ว่า เออ
จะรอคุกระชัยน้ำกันวะห้อยเรือพร้อมวะห้อยหอมปรับได้เฮ้ยวะ
อืม
ความเรา ไปเสนอผิด
บ่ได้คุ แต่มื้อนี่พู
เออพี่ไฟได้เห็ดหัวมัน คอยกับไม่แหละคน คือขุดอยู่แหละมูนาคอยจักว่าคอยชีบสบายว่ะมือไปแตกดังผลน่ะตากผลมือน่ะแต่เก่าแบบ
กูหมวกกระบใส่เนาะ
บ้าแต่เก่าแบบบ้าเฮ้ยมือน่ะครับไปตากแบบบ่เป็นเพียงเฮ้ย มือก่อนเด้
มันบ่มีผิด
โอ้ย ค่อยกับจะมีกับ บ่ได้ใช้หยังแหละ
ป้าที่ใส่ให้ไปเอามือเด้อสิโล
แข่งไปซื่อๆนี่แหละ
โอ
โค
้
คือว่ามันสิบ่คาย
แกงใช้กับหวายเห็นได้ป่ะป่า
เออฉันละว่าอ้อมใช่หวายแม่นเลย
บัดคายอีเอ้ย
แกงกับหวายกับอันไก่
ปวดเบิดกับโตนี่
อืมไม่ขายยังไง
เห็นได้ไก่กับแกงเอา
อืม
เออถ้าว่าฉัน
กับหวาย
เลยว่าฉันละอ้อมใส่กันก็
ปวดเบิดกับ
เอามือเห็ด
แซ่บได้
โตนี่
เพียงบ่
มีแต่บอลเจ็บนะ
อืม อืม
ปลาเห็ดให้เนี่ย
หาอีกคนแน่กินตำ
อีจุดอีดาได้เขาได้
ป่ะอันหญ้า เอิญมีแต่อีกุนดาเนาะ
คุณดา
เลือกแพง
นางกุนดา
ประเทศไหนคือลูก
อืม
เราแพง
สาว
เราเอิญนางกุนดา
ลูกสาว
เราไปเอิญได้วันเฮาอีกุนอีกุน
เอายังบ่ไป
บ่มีหมักพริกผงก็ป่ะ
หมดเลย
กินได้เยอะ
โตไอ้น้องใส่ลงไป ไอ้ก่อนกินได้อีเอ้ย
จำแต่น้ำมันนะก่อน
เอาอย่าได้จะได้ไปนั่งป๊อกไปนั่งป๊อกไปไว้ตู้
อืม
เมื่อเอาไว้ก็เด้อ
อืม
เมื่อเอาไว้เป็นเจ้าหมักพริกผงมาใส่อันนี้
ทำไมกระเบือยังอยู่เนาะ
แกงหวาน
กระเบือยังอยู่ที่
แกงหวานเนี่ยใช่
เพียงหยัง
กระเบืออย่านางฮันตี้เบิดเลย
เนี่ยนะก็อยู่ในเฮือนนะมีอยู่
เอามาเด้อจ้ะ
อืม
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงพันชาวนา channel เด้อพี่น้องว้าวเผ็ดอะไร
พันเพชรพันแซ่บ
นี่แหละซุปเกลือปลาอีนี่แหละมันจังบ่ถึก
อืม เอาเมื่อเลย
นั่งในที่ตม
คือบอกว่าแซ่บอีหลี
อืม
เผ็ดอีหลี
ต้อง
ใบข้าวกระจกคลิปเพราะใบข้าวบ่รู้เจ้ากะเดหัวขย่อยอยู่อุ้ยดูคนกะ